มานะบอมานะบอ เดี๋ยวพาไปเซเว่นนี่ ไปเซเว่นไปเซเว่น
นะครับ อะไร เชี่ยแม่งบิดไม่ออกไอ้สัตว์รถ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ตั้งตัวด้วย
โอ้
เอาถ่ายย้อยเหี้ย
เซลมากูกูกู โอ้โอ้โอ้เซรุชิแน่มึงสาวหน้าร้านเลยโอ้อะไรมึงเนี่ย
ยกล้อขึ้นพางพาขึ้น
เอาตามใจมึงไอ้เหี้ยอ้าอ้าอ้า กินปะ
เพื่อนเดี๋ยวกันได้กูเหลือห้าร้อย
กิน
ไม่เหลือที่อะไรละ
อ่ะกิน นี่เด
รอ้
เสียอาร์มแหม
รอดูก่อน แต่น่ากลัวมากขอให้อยู่นะ
เหี้ยหมดตูด
เสียอาร์มเสียอาร์มแหมนี่
ไอ้เหี้ยไปเสียไอ้สัตว์
เสียเสียทั้งหลายครับ
เสียอาร์มแหม
เออเสียอาม
เลี้ยงนะครับอ่อนมันอ่อนมันเย็นนะครับไป
เออ แม่เสียอามไหม
เสียอาร์มแหม
มึงจะได้ส้นตีนกูอย่างเดียวอะแดกอะไรไอ้เหี้ย
ซื้อจริงมึงยังนะ
อนุชาครับ
เอออนุชาคงคาคุย
ฮะ
คณะ
ฮะ
วิชาการสารสนเทศ
ฮะ
สาขา
ถ้าร้านมีลูกค้าสิปวดหัวบ่
ครับ
ปวดหัวกับลูกค้าจังซี่บ่
บัวครับผมอยู่ซื่อๆครับ ผมไปปล่อยขากันเองนะครับคุณ
นาย
เด้อซื้อมันมันซื้ออนุชาได้เนี่ย
เออ
ครับ
นามสกุลคงคาคุย
ครับ ผมก็สิครับอย่างเดียวแล้วครับ พี่ผู้สาวไหมครับ
บอครับอ่
เฮ้ย
เปิดวาร์ปไหมครับ
ายังบ่ครบ
ยังบ่ครบยังบ่ครบหมายถึงว่ายังบ่ครบร้อย
อ่ะหมายถึงสตีฟมันนะบ่ครบเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยเพื่อนโอ้
สามสิบจ้ะ
อ่าของใคร
เอาเอาไปกินเมื่อเหงาเกี่ยวบ่ติดกันแน่นอน
เออ
เฮ้ยเสียอามใจนี่
สัตว์ที่บ่
บ่ติดกันแน่นอนเพราะว่าบ่แม่นเกี่ยวแท้
ยี่ห้ายี่ห้า
แน่น
ยี่ห้าหรือสามสิบเกาะ
กระดาษเช็ดชู่ล้วนๆ
เออ แผลเล็กใหญ่มา
โอ้ระดับของบอก
ถ้าแผลใหญ่มากห้าบาทนี่หูเยอะอยู่นะ
ของบอกฮานี่
ครับผม
อืม
โอ้ยบอกอนุชา
อ๋อ มาสิแม่มึงอันนี้สิบบาท
เออ กูก็ถามอยู่ไหมว่าเท่าไหร่ก็บอกอนุชา
ก็สิบบาทเนี่ย
เสียเสียอามเออแล้วเสียอามแหม
เออ นายอนุชาคงคาขวย
ยังมาเสียอาม บ่บาปเสียอามหลาย
คำมาก็สิดูเบอร์เนาะ กูเริ่มท้ออะไรเหี้ย
อันนี้สามสิบมีเก็บไม้หนึ่งครับ
เขาได้ไหนถามเราอยู่เราเสียงเจ้าเสียงอ่ะ
รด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 
โหลด
ลุงโลดครับ
รดไทยรด
โอ้เป็นไงโหลด
ไปโลดเด้อไปไงโลด
ครับ โอ้ยเหลือยังไง
ลุงโหลดลุงโหลด
เว้ยมาที่นี่มันจะกินอะไรไปกินหลานลุงโหลดวะ เป็นไงโหลด
โอ้ยโหลด
มันแม่นเสียอีหลีบ่มันตั้งขึ้นมาเล่นๆบ่
เอ้า
ไม่ไม่ไม่จริงๆเอากับพร้อมเพย์เจ้ากับเบิ้งที่ละมันขึ้นชื่อว่าจังไง
เออบอกหากินหัวมึง
เนี่ยพร้อมเพย์ก็ได้เนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นชื่อผมเลย
ไหนอ่ะ
เบอร์ข้างล่าง
ลูกชิ้นทอดหนึ่งเจ้าเก่า
นึ่งเจ้าเก่า
ไหนโหลด
แสดงว่าแกชื่อเก่า
ไม่ บอกว่าเบอร์พร้อมเพย์แหม เบอร์พร้อมเพย์แหมมันจะขึ้นชื่อ
อ๋อเบอร์พร้อมเพย์แหมสู นี่เด้
เบอร์พร้อมเพย์มันจะขึ้นชื่อ
เออนี่ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไพโรจน์ไพโรจน์เออ
อ่า ไอโรดเออ
ชื่อเล่นชื่อเก่าเนี่ยเจ้าเก่า คุย
หนึ่งเจ้าเก่า อ่ะยิบยิบยิบ
เอาเบิ้ลแล้วป่ะ
เหลืออีกชุดหนึ่งครับ
เอาพอไผ่
น้องกู
เอาอ๋อโอ้
โอ้ยลืมแล้ว
โอ้
เสียอามเนาะ
มือนี่ผมบอกว่าเดี๋ยวผู้สาวนี้บ่ได้
เสื้ออามชื่อจริง
ผมบอกว่าสามทุ่ม
อนุชาคุ้มค่าคุ้ย เหี้ยไม่ชอบไอ้สัตว์ไม่อนุชา
โอ้ยโอ้ยดีดี
เฮ้ยขวางทางเขาไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยควาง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 
เอากูถ้าจะเห็นอย่างเดียว
ไอ้สัตว์
บอกว่านี้นี้นี้
เออเจ๊กาขวางทางหนาลานกู
ให้น้ำจิ้มกูบ่พูดนี่ มึงเอาบอลมึงเอาบอล
เอาทั้งทางว่ะแม่ไอ้เหี้ยมึงเอาไม่ไหลสัตว์ ป๊าดน้ำจิ้มเลย
เฮ้ยอันใหม่เดี๋ยวเนาะ กูตีนกูนะครับ
ไม่เป็นไร ผมชินแล้ว
เจ้าของร้านไม่ไร
เฮ้ยอะไรอะไร
มึงถึงพอคาอะไรอะไรเลย
โอ้ย
ว่าแต่
ว่ารถ
บ่เขาเซเว่นบ่สู
เข้าไปทำเหี้ยอะไร
เอาเออน้องไอ้เหี้ยเรามาเอาเรามาเซเว่นนี่หว่าไอ้สัตว์ลืม
โอ้ยบอกหาอนุชาคงข้าคุ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยกูลืมไปเลยว่ามาเซเว่นเลยสัตว์
ไอ้ไอ้ให้ข่อยก็เงินได้บ่ไอ้ ข่อยบ่มีเงินเขาเซเว่นไม่ไอ้
โปรดหยิบเงินในช่องรับเงินดูเซ็กเบิ้งแน่
บ่มีหยังเลยไอ้
มึงโอนมาให้กูทางออมสินอ่ะเดี๋ยวกูกดหน่อยมึง
ออมสินมาเปิดทวน
เอา
อามซิกับปิดอันนี้กับปิดปิดเบิดทู
ไปกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมามึงจะมีทูบอลเลน
กลับ กลับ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 
ครับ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 
ไทยพาณิชย์ดี
ครับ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 
ไทยไทยพาณิชย์เปิดอยู่
เอ้ามึงไม่ทำอันนี้เหรอ
มี
ไอ้สัสเอ้ยเอาทุกทางจริงๆกูว่ากูจะไม่เสียเงินแล้ว
ไม่ให้
โอ้ยบอกหาอนุชา
ว่ามีมังยืนกินป่ะ
เป็นเฮียอะไรกับชื่อกู กูชอบนามสกุลมึง นามสกุลนามสกุลคุณนามสกุลอะไร คงข้าคุย
นั่นเลย เรามันจะมาดูว่าไอ้เหี้ยนี้มันจะติดหรือเปล่าอ่ะเทสกูหน่อย เทดีๆเทดีๆ ไอ้เกี๊ยวที่ลุงแม่งว่าไอ้เหี้ย
ติดคือเก่า
เขาบอกไม่ติดกัน
เฮ้ยไม่ติดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ติดปกติตรงเนี้ยมันจะติดเว้ย
ไอ้สัตว์ เออปกติแม่งจะติด
ไอ้เหี้ย
เออเออต้องพิสูจน์พิสูจน์
แล้วประเด็นคือ
เฮ้ย
เชี่ยไม่ติด
ไอ้เหี้ยวันนี้ไม่ติดว่ะ
ทำไมกูติดหมดเลยวะ
เอาใช่เหรอ
อันไหนอ่ะ
นี่อะไรวะมันติดยังไง
เออติดแล้ว
เออเนี่ยติดเนี่ยติด
เอาไปแจ้งเอาไปแจ้ง
เออไปแจ้งไปแจ้ง
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เมื่อกี้เมื่อกี้
เดี๋ยวนะเราดูอีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นหนึ่งว่าไม่ติดไอ้ที่อีกชิ้นหนึ่ง แต่กูกินสองชิ้นละติดหมดเลยสอง
เอา
เอาเอาไหมอาม
อัน
เอาไหม
เอาแบบนี้ไอ้สัตว์
เอาให้มึงอะ
เอากูเผ็ด
โอ้ โอ้
ใครที่
เฮียมากเลยนะ
ไหนอันไหนเออเอาไปแจ้ง
ทานข้าวเดียวกันดิ
เออไอสัตว์ฝากเขาพี่เฮ้ยมึงกูมากนะ
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ติดกันแล้วไอ้สัตว์
เอา
เอา
เอาบังหามึง
เอา อะไรวะ
โอ้จบจบจบเหี้ยแจ้งข้อหาซะหน่อย
เมื่อกี้ตี เมื่อกี้เกี่ยวมันติดกันเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อกี้เกี่ยวมันติดไหมติดไหมติดแค่แล้ว
ติดมัน
อ่า
ติดกันเกี้ยวติดกัน
มามันติดกัน
โอ้แกโยนมุกแค่อย่างหวานนี่โยนทิ้งกันหมด เมื่อกี้แกโยนโคตรหวานเลย
ข่าวนี้เนาะ ข่าวนี้เนาะ
เอออู้
เดี๋ยวติดกันนี่มันข่าวใช่ไหม
แมน
ข่าวเดียวเหมือน
ติดเป่งอะ
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
บ่ได้วันเราบ่ได้แห้งหรอก
ไอเชี่ยเมื่อกี้โคตรหวานเลยอ่ะ
อ่าไอ้มุกแกเหรอ
เออ น้ำตาลน้ำตาลโอ
เออ้
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
ข้างหนาวไหมข้างหนาวไหมเด้อ
ไปตีสัตว์
ไปเม่ไปเม่สู
เอา รถปิดก็ไป
โอ้โห บินมาบินมาน้องบินมา เออ เออ เต้สุดเต้สุดเต้เจ้า อารมณ์แกแม่ เพลงอะไรวะจะมาเนี่ยเต้สุดเต้อะไรอย่าง เต้สุดเต้ เต้
เออยี่สิบวิ
ตัวดี
อ่าไปยี่สิบวิไป
ตัวดี
กูรู้จักกูรู้จักมันรู้จักมัน กูไม่รู้จักมัน
ไอ้เหี้ยสัตว์
เฮ้ยบักหานุชา
นั่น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 เอาเอาเข้าไปเทสัตว์เอาเข้าไป โอ้
นายอนุชา คงคา
มันพีด
หก